สวัสดีครับ วันนี้เราเริ่มต้นการเดินทางก้าวแรกด้วยกันครับ ก้าวข้ามผ่านเส้นแบ่งที่เรียกว่าอายุ หกสิบ หลายคนทำงานมาตลอดชีวิต ตื่นเช้า อาบน้ำ แต่งตัว รีบเร่งไปตอกบัตร ชีวิตผูกติดอยู่กับหัวโขน ผูกติดอยู่กับตำแหน่งผู้อำนวยการ ผู้จัดการ หรือหัวหน้างาน เรานิยามคุณค่าของตัวเองผ่านงานที่เราทำ ผ่านลูกน้องที่เคารพ ผ่านเงินเดือนที่ได้รับ แต่พอถึงวันที่ต้องวางมือ วันที่ต้องคืนกุญแจรถประจำตำแหน่ง คืนบัตรพนักงาน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การไม่มีเงินเดือนครับ แต่คือคำถามที่ดังก้องในหัวว่า แล้วฉันคือใคร ความรู้สึกโหวงเหวงนี้เป็นเรื่องปกติมากครับ จิตใจของคนเราต้องการเวลาในการผลัดใบ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ต้องสลัดใบเก่าทิ้งเพื่อรอรับใบใหม่ ในตอนแรกนี้ผมอยากชวนทุกท่านปรับทัศนคติหรือมุมมองที่มีต่อตัวเองใหม่ครับ การเกษียณไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความสามารถ ไม่ใช่การถูกปลดระวางเหมือนเครื่องจักรที่พังแล้ว แต่มันคือรางวัลครับ รางวัลแห่งเวลาที่สวรรค์มอบคืนให้คุณ หลังจากที่คุณมอบเวลา สี่สิบ ปีให้กับองค์กร ให้กับครอบครัว ให้กับสังคม ตอนนี้คือเวลาของคุณแล้วครับ ให้เวลากับตัวเองในการซึมซับความเปลี่ยนแปลง อย่าเพิ่งรีบร้อนหาอะไรทำแก้เหงา ลองนั่งนิ่งๆ จิบกาแฟแก้วโปรด มองดูสวนหน้าบ้าน แล้วบอกกับตัวเองว่า ขอบคุณนะ ที่เหนื่อยมาทั้งชีวิต วันนี้ฉันเป็นอิสระแล้ว การยอมรับและโอบกอดตัวตนใหม่ คือกระดุมเม็ดแรกที่สำคัญที่สุด ถ้าเราติดกระดุมเม็ดนี้ถูก ชีวิตเกษียณที่เหลือจะเข้ารูปเข้ารอยและงดงาม แต่การจะมีจิตใจที่เบิกบานได้นั้น ลำพังแค่ใจสู้ก็คงไม่พอครับ พาหนะคู่กายที่ชื่อว่าร่างกาย ก็ต้องพร้อมที่จะเดินทางไปกับเราด้วย แล้วเราจะดูแลเครื่องยนต์ชิ้นนี้ที่ใช้งานมา หกสิบ ปี อย่างไรให้ยังคงวิ่งฉิวไปได้อีกยาวไกล เราไปไขความลับของการชะลอวัย และการสร้างขุมพลังทางกายกันต่อในตอนที่สองครับ เมื่อใจเราพร้อมรับอิสรภาพในตอนที่หนึ่งแล้ว แต่ถ้าใจอยากไปเที่ยว ร่างกายกลับปวดเข่าปวดหลัง อิสรภาพนั้นคงไม่มีความหมายใช่ไหมครับ มีคำกล่าวว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ คำนี้จะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็ตอนอายุ หกสิบ นี่แหละครับ ในวัยนี้ร่างกายเรากำลังส่งสัญญาณเตือนบางอย่าง มวลกล้ามเนื้อที่เริ่มลีบลง กระดูกที่เริ่มบาง สายตาที่เริ่มฝ้าฟาง หลายคนตกใจและพยายามหายาอายุวัฒนะราคาแพงๆมาทาน แต่ความจริงแล้ว ยาที่ดีที่สุดคือวินัยครับ เรื่องแรกคือการขยับ คนวัยเกษียณไม่ได้แปลว่าต้องนั่งเก้าอี้โยกเฉยๆนะครับ ยิ่งอยู่นิ่ง ร่างกายยิ่งเสื่อมถอย เราต้องขยับครับ แต่เป็นการขยับที่นุ่มนวลและรู้จังหวะ การเดินแกว่งแขนเบาๆในตอนเช้า การรำมวยจีนที่เน้นการกำหนดลมหายใจ หรือการว่ายน้ำที่ช่วยพยุงข้อเขียว สิ่งเหล่านี้คือการเติมน้ำมันหล่อลื่นให้ข้อต่อ และกระตุ้นให้หัวใจยังคงสูบฉีดอย่างแข็งแรง เรื่องที่สองคือการกิน ลิ้นของเราอาจจะยังโหยหาความหวาน ความเค็ม ความมัน เหมือนสมัยหนุ่มสาว แต่ตับ ไต และหัวใจของเรา เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วนะนายท่าน การลดหวานลดเค็มไม่ได้แปลว่าเราต้องกินของไม่อร่อยนะครับ แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะกินรสชาติที่แท้จริงของวัตถุดิบ กินปลา กินผักพื้นบ้าน กินผลไม้ที่ไม่หวานจัด ให้มองว่าอาหารคือยาที่เราทานเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และเรื่องสุดท้ายที่สำคัญมาก คือการนอนหลับ ผู้สูงอายุมักนอนน้อย ตื่นดึก เคล็ดลับคือการทำกิจกรรมให้ร่างกายได้ใช้พลังงานในตอนกลางวัน และทำจิตใจให้สงบในตอนกลางคืน เมื่อกายพร้อม ใจพร้อม เราก็พร้อมที่จะไปต่อ แต่เดี๋ยวก่อนครับ สุขภาพดีอย่างเดียวซื้อข้าวกินไม่ได้ ปัจจัยที่สำคัญที่จะมาหล่อเลี้ยงความสุขนี้ คือความมั่นคงทางการเงิน หลายคนกลัวเงินหมดก่อนตาย หลายคนกลัวถูกลูกหลานทิ้ง เราจะบริหารจัดการถุงเงินถุงทองก้อนสุดท้ายนี้อย่างไร ให้ใช้ได้แบบราชา แล้วเหลือไว้เป็นมรดก ไปวางแผนกันต่อในตอนที่สามครับ เรามีสุขภาพที่ดีจากตอนที่สองแล้ว ทีนี้เรามาคุยเรื่องที่หลายคนกังวลจนนอนไม่หลับ นั่นคือเรื่องเงินครับ เงินทองในวัยเกษียณไม่เหมือนเงินตอนวัยทำงานนะครับ ตอนหนุ่มสาวเงินหมดยังหาใหม่ได้ แต่ในวัยหกสิบเงินหมดคือจบ ดังนั้นกฎเหล็กข้อแรกของการบริหารเงินวัยนี้คือการรักษาเงินต้นยิ่งชีพ อย่าไปหลงเชื่อคำชักชวนให้ลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสูงสูงแชร์ลูกโซ่หรือการเก็งกำไรที่มีความเสี่ยง เพราะถ้าพลาดพลั้งไปเราไม่มีเวลามากพอที่จะหาคืนแล้วนะครับ ให้แบ่งเงินออกเป็นตะกร้าครับ ตะกร้าใบแรกคือค่าใช้จ่ายจำเป็น ค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าเดินทาง คำนวณออกมาเลยครับว่าเดือนหนึ่งต้องใช้เท่าไหร่ และกันเงินส่วนนี้ไว้ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดเช่นพันธบัตรรัฐบาลหรือเงินฝากประจำ ตะกร้าใบที่สองคือความสุขครับ เราทำงานหนักมาทั้งชีวิตเพื่อมามีความสุขในวันนี้ครับอย่าขี้เหนียวกับตัวเองจนเกินไป กันเงินส่วนหนึ่งไว้พาตัวเองไปทานของอร่อยซื้อเสื้อผ้าใหม่หรือทำบุญสุนทาน ใช้เงินซื้อความสุขให้ตัวเองบ้างเพราะความสุขคือกำไรชีวิต ตะกร้าใบที่สามคือสุขภาพ ประกันสุขภาพหรือเงินสำรองฉุกเฉินสำหรับค่ารักษาพยาบาลต้องมีเตรียมไว้นะครับ อย่าหวังพึ่งลูกหลานเพียงอย่างเดียว การมีเงินก้อนนี้จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีไม่ต้องแบมือขอใครในยามเจ็บป่วย แล้วเรื่องสำคัญที่ต้องเตือนกันคือมิจฉาชีพครับ เดี๋ยวนี้คนร้ายมักจ้องเล่นงานผู้สูงอายุหลอกให้โอนเงินหลอกว่าบัญชีมีปัญหาต้องตั้งสตินะครับอย่าโอนไวอย่าเชื่อคนง่ายปรึกษาลูกหลานหรือเจ้าหน้าที่ธนาคารทุกครั้งก่อนทำธุรกรรมใหญ่ เมื่อเราจัดการเรื่องเงินได้ลงตัวความกังวลจะหายไป แต่มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างโดยเฉพาะคู่ชีวิตและลูกหลานก็มักจะเปลี่ยนไปเมื่อเราแก่ตัวลง บางคนกลายเป็นคนแก่ขี้บ่น บางคนกลายเป็นคนแก่ขี้น้อยใจ เราจะวางตัวอย่างไรให้เป็นร่มโพร่มใสที่น่ากราบไหว้ ไม่ใช่ไม้แก่ดัดยากที่น่ารำคาญ ไปค้นหาคำตอบในตอนที่สี่ครับ เมื่อเรามีความมั่นคงทางการเงินเราก็พร้อมที่จะดูแลคนรอบข้าง แต่บางครั้งความรักความหวังดีของเรากลับกลายเป็นความน่ารำคาญของลูกหลานซะอย่างนั้น ในวัยทำงานเราอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนสั่งการเป็นคนตัดสินใจ แต่ในวัยเกษียณบทบาทของเราต้องเปลี่ยนจากผู้กำกับมาเป็นที่ปรึกษาครับ ลูกๆของเราเติบโตแล้วเขามีครอบครัวมีความคิดมีวิถีชีวิตของเขา การที่เราเข้าไปจู้จี้จุกจิกสอนวิธีเลี้ยงหลานหรือบ่นเรื่องการใช้ชีวิตของเขาอาจจะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างวัยที่กว้างขึ้น เคล็ดลับของการเป็นผู้สูงวัยที่ลูกหลานรักคือ การทำตัวให้เบาครับ เบาทั้งกาย เบาทั้งใจ และเบาทั้งคำพูด ยิ้มให้มาก ฟังให้เยอะ และพูดให้น้อย เมื่อลูกหลานมีปัญหาให้รอเขามาถาม แล้วค่อยให้คำแนะนำด้วยความเมตตา ไม่ใช่การตำหนิ บ้านที่มีปู่ย่าตายายอารมณ์ดี จะเป็นบ้านที่ลูกหลานอยากกลับมาหาเสมอ ส่วนความสัมพันธ์กับคู่ชีวิตก็สำคัญมากครับ สมัยก่อนต่างคนต่างทำงาน เจอกันแค่ตอนเย็น แต่ตอนนี้ต้องมานั่งมองหน้ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันง่ายขึ้น ให้มองว่านี่คือโอกาสที่เราจะได้กลับมาจีบกันใหม่ครับ ชวนกันไปเดินเล่น ชวนกันทำอาหาร หรือแค่จับมือกันดูโทรทัศน์ ความรักในวัยนี้ไม่ใช่ความหวือหวา แต่มันคือความเพื่อนคู่คิด มิตรคู่เรือน ที่จะประคับประคองกันไปจนวันสุดท้าย แต่บางครั้งลูกหลานก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา คู่ชีวิตก็อาจจะจากไปก่อน ความเหงาจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วเราจะทำอย่างไรเมื่อต้องอยู่กับตัวเอง เราจะหาความสุขจากสิ่งรอบตัวที่ไม่ใช่คนได้อย่างไร มันมีสิ่งที่เรียกว่า งานอดิเรก และการค้นหาเป้าหมายใหม่รอเราอยู่ครับ เรามีความสุขทางกายและกิจกรรมทำแล้ว แต่ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุด คือความสุขที่เกิดขึ้นภายในใจครับ วัยหกสิบคือวัยที่เหมาะสมที่สุดในการศึกษาสัจธรรมของชีวิต เราผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก เห็นการเกิด การแก่ การเจ็บ และการตายมันนับไม่ถ้วน นี่คือวัตถุดิบชั้นดีในการพิจารณาธรรมะครับ การเข้าวัดฟังธรรมไม่ใช่เรื่องของคนหัวโบราณ หรือคนรอวันตาย แต่มันคือการบริหารจิตให้ผ่องใส และรู้เท่าทันอารมณ์ ลองฝึกสมาธิวันละนิด สวดมนต์ก่อนนอน หรือถ้าไม่ชอบพิธีกรรม ก็ลองฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวัน รู้ตัวเวลากิน รู้ตัวเวลาเดิน รู้ตัวเวลาโกรธ เมื่อเรามีสติ เราจะไม่ตีโพยตีพายกับความเจ็บป่วย เราจะไม่ฟูมฟายกับความสูญเสีย เราจะยอมรับความจริงของธรรมชาติได้ด้วยใจที่สงบครับ ธรรมะจะช่วยชำระล้างตะกอนในใจ ความโกรธแค้นที่เคยมีกับเพื่อนร่วมงาน ความน้อยใจที่มีต่อโชคชะตา สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆละลายหายไปเมื่อเราเข้าใจคำว่า ปล่อยวาง ใจที่เบาคือใจที่เป็นสุขครับ และเมื่อใจเราเบาแล้ว ขาก็อยากจะก้าวเดินออกไปท่องโลกกว้าง การท่องเที่ยวในวัยเกษียณไม่จำเป็นต้องหรูหรา ไม่จำเป็นต้องไปต่างประเทศ แต่มันคือการเดินทางเพื่อเปิดหูเปิดตาและเติมไฟให้ชีวิต เราจะวางแผนเที่ยวอย่างไรให้สนุก ปลอดภัย และไม่กระเป๋าฉีกครับ เตรียมกระเป๋าเดินทางให้พร้อม แล้วไปลุยกันต่อในตอนที่เจ็ดครับ เมื่อใจเราสงบและปล่อยวางได้แล้ว โลกใบนี้ก็จะดูสวยงามขึ้น น่าออกไปสัมผัสมากขึ้นครับ การท่องเที่ยวของวัยเก๋าไม่ใช่การชะโงกทัวร์หรือการเร่งรีบเก็บแต้มถ่ายรูปเหมือนวัยรุ่น แต่มันคือ slow life หรือการท่องเที่ยวแบบละเมียดละไม เรามีเวลาทั้งวันที่จะนั่งดูพระอาทิตย์ขึ้น มีเวลาที่จะเดินชมตลาดเช้า พูดคุยกับชาวบ้าน หรือซึมซับบรรยากาศของสถานที่นั้นๆ อย่างเต็มอิ่ม เลือกสถานที่ที่เดินทางสะดวกไม่ต้องปีนป่ายหักโหม อาจจะเป็นการนั่งรถไฟไปจังหวัดใกล้เคียง ไปนอนแพริมน้ำ หรือไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิด เดี๋ยวนี้มีตั๋วราคาประหยัดสำหรับผู้สูงอายุ มีที่พักที่ออกแบบเพื่อรองรับวีลแชร์ หรือผู้ที่เดินไม่สะดวก โลกเปิดกว้างต้อนรับเราเสมอครับ การได้เปลี่ยนที่นอน ได้กินอาหารแปลกถิ่น ได้เห็นวัฒนธรรมใหม่ๆ มันช่วยกระตุ้นสมองให้หลั่งสารความสุข และทำให้เรารู้สึกว่า ฉันยังแข็งแรง ฉันยังไปไหนมาไหนได้ นอกจากนี้ การนัดรวมกลุ่มเพื่อนเก่าสมัยเรียนไปเที่ยวด้วยกัน ก็เป็นการย้อนวัยที่สนุกสุดเหวี่ยง เสียงหัวเราะเรื่องเล่าเก่าๆ จะทำให้คุณลืมไปเลยว่าอายุเท่าไหร่ แต่ทุกการเดินทางย่อมมีวันสิ้นสุด เช่นเดียวกับการเดินทางของชีวิต เมื่อเราใช้ชีวิตมาอย่างคุ้มค่าแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราควรละเลยคือ การเตรียมตัวสำหรับการเดินทางครั้งสุดท้าย ไม่ใช่การแช่งตัวเอง แต่คือการวางแผนด้วยความรักและความรับผิดชอบ การทำพินัยกรรม การจัดการมรดก และการสั่งเสีย ทำอย่างไรให้ลูกหลานไม่ทะเลาะกัน แล้วเราจากไปอย่างหมดห่วง เรื่องสำคัญนี้รออยู่ในตอนที่ แปด ครับ
เราเที่ยวกันจนหนำใจแล้ว ทีนี้เราต้องกลับมามองความจริงข้อหนึ่ง ที่ไม่มีใครหนีพ้น นั่นคือ วาระสุดท้ายครับ หลายคนถือเรื่องนี้เป็นลางร้าย ไม่กล้าพูดถึง แต่เชื่อผมเถอะครับ การเตรียมตัวที่ดีคือการแสดงความรักขั้นสูงสุดต่อคนที่อยู่ข้างหลัง เราคงไม่อยากเห็นลูกหลานต้องมาทะเลาะกันแย่งสมบัติ หรือต้องมานั่งเดาใจว่า พ่อแม่อยากจัดงานศพแบบไหนใช่ไหมครับ การทำพินัยกรรม หรือการจดบันทึกทรัพย์สิน หนี้สิน รหัสผ่านบัญชีธนาคาร ประกันชีวิต รวบรวมใส่แฟ้มไว้ แล้วบอกคนที่ไว้ใจได้ว่าเก็บไว้ที่ไหน สิ่งนี้จะช่วยลดภาระและความวุ่นวายให้กับลูกหลานได้มหาศาล นอกจากทรัพย์สินแล้ว มรดกทางความคิดก็สำคัญ การเขียนบันทึกความทรงจำ ประวัติครอบครัว หรือคำสอนเตือนใจ ทิ้งไว้ให้ลูกหลานได้อ่านในวันที่เราไม่อยู่แล้ว มันจะมีค่าทางจิตใจยิ่งกว่าทองคำเสียอีก และที่สำคัญคือการสะสางใจ ใครที่เรายังโกรธ ใครที่เรายังติดค้างคำขอโทษ หรือคำขอบคุณ รีบทำซะตั้งแต่วันนี้ครับ อย่าให้มีอะไรติดค้างในใจ ให้จิตวิญญาณของเราบริสุทธิ์และเบาสบายที่สุด พร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า ไม่ว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร เมื่อเราจัดการทุกอย่างเรียบร้อย เราจะรู้สึกโล่งอย่างประหลาด เราจะใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความหมายมากขึ้น เพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ทิ้งภาระไว้ให้ใคร และแล้วก็เดินทางมาถึงบทสุดท้าย บทสรุปแห่งความสุขของวัยเกษียณสำราญ เราจะขมวดปมทุกเรื่องราว เพื่อส่งมอบกำลังใจให้ทุกท่านในตอนที่เก้าครับ เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ตลอดแปดตอนที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้การดูแลกาย ใจ เงินทอง ความสัมพันธ์ และการเตรียมตัวเพื่ออนาคต คุณผู้ฟังครับ วัยหกสิบไม่ใช่วัยแห่งการร่วงโรย แต่คือวัยสีทองที่สุกสว่างที่สุด เปรียบเหมือนผลไม้ที่สุกงอม เต็มไปด้วยรสชาติที่หอมหวาน และคุณค่าทางโภชนาการ คุณคือหนังสือเล่มหนาที่เต็มไปด้วยประสบการณ์และปัญญา คุณคือร่มไม้ใหญ่ที่แผ่ทิ้งก้านให้ร่มเงาแก่ลูกหลาน อย่าให้ตัวเลขของอายุมาจำกัดขอบเขตความสุขของคุณ ตราบใดที่ลมหายใจยังเข้าออก คุณยังมีสิทธิ์ที่จะฝัน มีสิทธิ์ที่จะหัวเราะ และมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข จงตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้าด้วยความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณร่างกายที่ยังพาเราเดินไปไหนมาไหนได้ ขอบคุณครอบครัวที่ยังรักและห่วงใย ขอบคุณตัวเองที่เข้มแข็งและผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนถึงวันนี้ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้เป็นกำไรครับ เก็บเกี่ยวความสุขเล็กๆน้อยๆรอบตัว ดอกไม้บาน กาแฟหอมๆ รอยยิ้มของเด็กข้างบ้าน สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือความสำราญที่แท้จริง ผมหวังว่าซีรีส์วัยหกสิบเกษียณสำราญนี้ จะเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่คอยสะกิดเตือนและให้กำลังใจท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจเบิกบาน และใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างมีความสุข สมกับที่ท่านได้เหนื่อยยากสร้างมันมาทั้งชีวิต ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้